สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนและก็ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคน แล้วก็ เอฟ ซี มายเลิฟ เจ เจ นะคะ วันนี้ มายเลิฟ เจ เจ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำบุญนะคะ กองผ้าป่ากับกองกฐินแตกต่างกันอย่างไรนะคะ กองผ้าป่าก็คือเงินที่ญาติโยมสาธุชนทุกคนบริจาคเข้าไปในกองผ้าป่านี้ จะเข้าวัดโดยตรงนะคะ คือไปบำรุงรักษาปฏิสังขรณ์ภายในวัดหรือว่า สร้างขึ้นมาใหม่ก็แล้วแต่นะคะ คือไปบำรุ บำรุงรักษาพระพุทธศาสนานะทนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนานะคะ โดยตรงส่วนกองกฐินนะคะ กองกฐินที่เราบริจาคเงินเข้าไปญาติโยมบริจาคเงินเข้าไปนี้ก็คือ ให้พระโดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาของพระเณรหรือว่าทุนการศึกษาของคนที่เดือดร้อน คือญาติโยมที่เดือดร้อนก็แล้วแต่เจ้าอาวาสจะให้ทุนนี้ให้กับใครนะคะ ก็คือเป็นกองกฐินนะคะ อันนี้ก็เลยเอามาฝากนะคะว่าผ้าป่ากับ กฐินแตกต่างกันอย่างไรนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ